ครับ สวัสดีครับกับบิ๊กสักแก้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แล้วก็มากับอาจารย์ยดานะฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดมณีวงศ์นะคะวันนี้เป็นวันครบรอบเปิดถ้ำที่วัดมณีวงศ์ค่ะ
อ่า ใช่ครับ อ่าครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะองค์ที่เราเป็นผู้จัดสร้างนะคะ คือองค์ปู่สุวรรณนาคราช แล้วก็แม่ย่าแก้วคำกรองค่ะ
ครับเป็นองค์ที่อาจารย์ยดาเป็นคนจัดสร้าง
ใช่ค่ะ กับคณะและเพื่อนๆนะคะหกสาว
นะ อ่ากับคณะและเพื่อนๆนะ
ค่ะ
ไปเข้าไป
มาเดี๋ยวเข้าไปด้านใน
องค์ไหน เดินนำหน่อย
ด้านในเลยค่ะ
ไป นะก็อาจารย์ยดานี่สร้างมากี่ปีแล้วครับ องค์นี้
โห
สามปีแล้วไหม
สามปีได้แล้วค่ะ
สามถึงสี่ปีนะ ไหนพี่ธรองค์ไหนครับพี่ธรคู่นี้ครับ
เมื่อท่านที่ ไม่ได้
คู่
เจ้า
ติด
นี้นะ
ปู่
ธุระนะครับ
อ่า
สุวรรณนาคราชและแม่ย่าแก้วคำ
ขอเรียนเชิญท่านกลับเข้า
อ่
กลองค่ะ
สู่ที่นั่ง
าโอ
เป็นองค์
ของเรา
เค
ที่เราจัดสร้างนะคะคู่นี้เดี๋ยวขอ
นะครับเพื่อที่การพิธีต่อไป
ครับ
อธิษฐานจิตนะคะ แล้วก็ให้ทุกท่านนั้นได้อธิษฐานจิตไปกับเรานะคะ
จะได้เป็นการ รำ
ครับ
ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญในวันนี้ที่ยดาและคุณบิ๊กนะคะ
ถวายนะครับโดย ทีมงานของ
ได้ถวายเงินปัจจัยในการสร้างพระ
ครับ
แล้วก็ถวายสังฆทานสังฆภัณฑ์ชุดพระไตรจีวรต่างๆให้เป็นอานิสงส์นะคะแก่ร่มโพร่มไทรของพุทธศาสนา
นาคบูชานะครับครับผม นาคบูชานะครับ โดยคุณริต้า กฤษยโสธรศิลป์
ก็ขอให้ทุกท่านได้รับบุญกุศลในครั้งนี้ร่วมกัน
ซึ่งถือว่าเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง
ครับได้ แล้วก็ในระหว่างอาจารย์ยดาอธิษฐานเดี๋ยวผมจะบอกวิธีอธิษฐานอ่ะอาจารย์อาจารย์ยดาเลย
และเป็นมือหนึ่ง ในการรำถวายองค์พญานาคาธิบดี
นะ อ่ะถ่ายรูปคู่กันหน่อยอาจารย์ยดา
และแม่ย่านาคินีนะครับ ในทุกๆสถานที่ตั้งแต่เหนือจรดใต้นะครับ
ครับก็ในระหว่างที่อาจารย์ยดาอธิษฐานนะครับ
ในวันนี้ ท่าน
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ
ได้ให้เกียรติมาเพื่อการรำ
พูดชื่อพูดนาม ใครมีชื่อเก่าพูดชื่อเก่าบอกที่อยู่นะครับ
ในการพิธี
แล้วก็
เพื่อที่จะได้
ขอน้อมบุญให้องค์องค์ท่านนะฮะแล้วพอเสร็จปุ๊บ
นอบน้อมสักการะแด่เจ้าปู่
เราค่อยขอจากท่านนะ
และเจ้าย่า
เมื่อน้อมบุญให้แล้วนะครับอธิษฐานเอาเลยว่าอยากได้อะไรอยากเป็นแบบไหน
ทั้งสี่ตระกูลนะครับ ในวันนี้ซึ่งได้อัญเชิญมา
อยากจะมีกินมีใช้ยังไงนะครับอธิษฐานได้เลยนะครับ
ทุกพระองค์ทุกทุกท่านนะครับ
ผมขออนุญาตไปอธิษฐานต่อด้วยนะฮะ
เมื่อ คุณลิต้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญณเบื้องหน้าได้เลยนะครับ
สุวรรณนาคราชและแม่ แล้วก็เหล่าพญานาคา นาคาธิบดีพญานาคินี ทุกๆพระองค์ในทุกๆตระกูลทุกๆหมู่เหล่าเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาได้ร้อมรับบุญกุศลกับลูกด้วยในทุกบุญทุกแรงทุกกุศลที่ลูกได้สร้างและกระทำมาขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้จงเป็นใบเบิกทางให้ลูกประสบความสำเร็จ ลูกได้ในคนนี้ ให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต ขอให้ลูกผ่านพบเจอแต่ กัลยาณมิตร ขอให้ลูกได้ช่วยเหลือสังคมเพื่อนมนุษย์ ขอให้ลูกได้ทำดีต่อแผ่นดินต่อชาติบ้านเมืองต่อองค์พระพุทธศาสนา สืบนานเท่านาน กว่าที่ชั่วชีวิตนี้ของลูกจะหาไม่ ลูกขอสร้างกรรมดีต่อแต่นี้ ไม่ว่าทุกภพทุกชาติที่ลูกเกิดมา บนแผ่นดิน อยู่ในร่มโพธิ์ร่มไทรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลูกขอให้ลูกนั้นได้ อยู่ในกองบุญกองกุศลได้สร้างคุณงามความดี
ขอให้อานิสงส์เหล่านี้
สาธุ สาธุ
จงเป็นพลวะปัจจัย
สาธุ กายวาจาจิตตังอหังวันทา
จงเป็นกุศลผุดหนุนหนุนนำชีวิตลูก
นาคาธิบดีศรีสุโธ
และครอบครัวลูก
วิสุทธิเทวา ปูเชมิ
และกัลยาณมิตรของลูก
กายวาจาจิตตังอหังวันทา
ทุกๆคน
นางพญานาคินี
ที่คิดดีคิดชอบ
ศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ
ขอให้เขาเหล่านั้นจงประสบสันติสุขอย่างแท้จริง ขอให้เขามีปัจจัยสีพร้อมบริบูรณ์
เมตัญจามานาโค ปิโยนาคะขันธปริตัง ณ การลงทำพิธีโอกาสนี้
อนุโมทนาสาธุนะเจ้าค่ะองค์เจ้าปู่และเจ้าย่า
ข้าพระพุทธเจ้า ริต้า บุษยสาหสิน
หนูขอความเมตตา
จะได้ขออนุญาตเป็นตัวแทน
ความสำเร็จจงบังเกิดขึ้นกับตัวหนู
ศิษยาสานุศิษย์กัลยาณมิตรผู้ศรัทธา ถวายผ้าฟ้อนผ้ารำเทิดทูนบูชา
ครับก็
องค์ปู่ศรีสุโธ
ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับกับ
นางย่าศรีปทุมมา
ผมบิ๊กสระแก้วแล้วก็อาจารย์ญดานะครับ
ปู่นาคาย่านาคี
รับบุญกันนะครับสาธุครับ
ท้าวนาคี